กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวพัฒนาปรัชญาพงศ์รวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่ชมรายการในห้องส่งและคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดนะครับผมขออนุญาตถามน้องๆจากวิทยาลัยผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นเชื่อในแนวความคิดของใคร มีใครพอจะให้คำตอบได้บ้างครับ
ค่ะก็ขอสนับสนุนแนวความคิดของพี่เพชรนะคะเนื่องจากว่าเหมือนเรื่องคอสอะค่ะที่พี่แพรจะเพิ่มกะขึ้นมาสามกะใช่ไหมคะเรานำส่วนตรงนั้นนะคะคอสตรงนั้นนะไปลงโรงงานใหม่ดีกว่าเพราะการจัดการเรื่องคนนะคะย่อมยากกว่าการจัดการเรื่องเครื่องจักรอยู่แล้วเพราะยังไงยังไงก็ต้องขยายอยู่ดีค่ะ
นะครับท่านต่อไปครับ
ครับผมขอสนับสนุนความคิดของพี่แพรนะฮะซึ่งผมคิดว่าระยะเวลาหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเราอาจจะใช้แบบ ระยะเวลาเนี่ยเรียนรู้ถึงปัญหาเรียนรู้ถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างเงี้ยครับระยะเวลาหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยอาจจะมีปัญหาอื่นเข้ามาอาจจะไม่รู้ว่าแก้ไขยังไงอาจจะเรียนรู้จากปัญหาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยแบบขยายโรงงานในอนาคตอย่างเงี้ยฮะ
นั่นก็เป็นเสียงจากน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทีนี้มาถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับวันนี้ผลโหวตผู้ชนะนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับส่วนใหญ่เชื่อในแนวความคิดของ คุณเพชรครับ แหม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับทีนี้แหละครับมาถึงเสียงโหวตของสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับครอบครัวพัฒนาปรัชญาพงศ์ตอนนี้ขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านนะครับด้านหน้าของเวทีเลยครับ เอาละครับทั้งห้าท่านตอนนี้ยืนพร้อมอยู่แล้วนะครับผมจะแนะนำไปทีละท่านเลยนะครับท่านแรกนั้นเป็นคุณลุงชื่อว่าคุณลุงเชียนเป็นคุณลุงของเราทั้งสองคนนะครับทั้งคุณแพรแล้วก็คุณเพชรด้วยคุณลุงครับคุณลุงจะโหวตให้กับใครครับ
น้องแพรครับ
อ่ะเชิญครับ มีการยิ้มให้ทั้งคุณเพชรและก็คุณแพรนะสุดท้ายเลือกคุณแพรนะครับมาที่ท่านต่อไปนะครับเป็นคุณน้าของทั้งสองเช่นเดียวกันคุณน้านิด คุณน้าครับ คุณน้าจะโหวตให้กับใครครับ
น้องแพรค่ะ
คุณน้าตอบด้วยเสียงอ่อยๆนะฮะว่าน้องแพรนะฮะพูดอ่อยๆนะฮะตอนนี้คุณแพรนำไปแล้วสองต่อศูนย์ เหลืออีกสามท่านนะครับก็คือน้าอาป้าไนท์แล้วก็คุณแม่เล็ก ผมบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับว่าสามท่านนี้เนี่ย เลือกคนคนเดียวกันครับ ถ้าสามท่านนี้ เลือกทางคุณเพชร คุณเพชรชนะเลยสามต่อสอง แต่ถ้าเกิดสมมติสามท่านนี้มาเลือกทางคุณแพร ขาดลอยเลยนะครับกลายเป็นห้าต่อศูนย์เลย มั่นใจแค่ไหนคุณเพชร
ผมต้องได้นี่ครับ
ต้องได้ลองลองขอแววตาอ้อนวอนคะแนนหน่อย <laughs> มั่นใจว่าเป็นเรานะฮะ คุณแพรมั่นใจไหมว่าเป็นเราสามท่านนี้
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวค่ะ
คนล้วนๆเลยนะฮะ สามท่านครับทั้งสามท่าน จะโหวตให้กับใครครับ
แพ้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่สบตาเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
ผมได้กินข้าวคนเดียวแล้วนะ
แม่สมาชิกในครอบครัวพัฒนาปรัชญาโบนะฮะโหวตให้กับทางคุณแพรชนะคุณเพชรไปห้าต่อศูนย์ครับ โอ้นี่ ยืนโล่งๆเหงาๆคนเดียวเลยนะฮะ ต่อไปครับเป็นการตัดสินจากท่านประธานสูงสุดเชิญท่านประธานครับ
ก่อนจะตัดสินนะครับก็อยากจะถามคำถามสัก สองสาม คำถามก่อนเริ่มต้นจากคุณลุงก่อน เนื่องจากว่าคุณลุงเป็นนักธุรกิจแล้วก็ทราบมาว่าทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกด้วยและเป็นที่ปรึกษาของเด็กๆทั้งสองคนอยู่ณตอนนี้
ใช่ครับ ครับ
นะครับในมุมของคุณลุงเนี่ยทำไมถึง เลือก ที่จะยืนอยู่ทางฝั่งพี่สาวครับ ความจริงคุณลุงเป็นนักธุรกิจน่าจะเป็นคนที่
อืม
aggressive แล้วก็เห็นโอกาสเรื่องการขยายกิจการต่างๆ
ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ ซี พี ด้วยน้องแพรก็เคยทำงานร่วมกันมาเล็กๆน้อยๆเหมือนกันก็ดูความมานะดูความอดทนดูความคิดใหม่ๆก็มีเยอะ แต่คิดว่าการจะทำธุรกิจเนี่ยมันก็ใช้ดุลพินิจหลายๆอย่างรวมๆกันนะฮะแต่คิดว่าน้องแพรเนี่ยเด็กรุ่นใหม่แต่ว่ามีความคิดที่ใหม่แต่ว่ามีความระมัดระวังที่ดีโอกาสยังมีเยอะครับเพราะว่าวงการกุ้งผมก็ทำกุ้งอยู่แล้ว <laughs> มันไม่มันไม่มีปัญหาจะโดนเลียนแบบไหมมันก็ยากครับช้าอีกนิดเดียวแต่ว่าทำให้มันคงทำให้มันมีตลาดทำให้มีลูกค้าที่รองรับที่มั่นคงผมว่าจะดีกว่าครับ
ครับอยากถามคุณแม่เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นคุณแม่ กอดกับลูกสาวเหมือนกับจะมีเรื่องของความ รู้สึก เล็กน้อยคุณแม่รู้สึกยังไงครับเห็นเด็กทั้งสองคนเนี่ยมาคุยกันคือเข้ามาถกกันว่าเราจะทำอย่างไรดีนะครับคุณแม่รู้สึกยังไง
คือจริงๆเนี่ยอยากจะให้ทั้งสองคนโคกันมากกว่า เพราะว่าความคิดของเขาก็พอๆกันค่ะแต่ว่าคนนี้จะรอบคอบ รอบคอบมากทุกอย่าง
อืมอืม
คุณแม่
ตื้นตันตื้นตัน
ครับ
แล้วเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเก่ง
ครับ นะครับ มาทางน้องเพชรบ้างนะครับ น้องเพชรครับถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่น้องเพชรว่า กำลังการผลิตเราไม่ได้เตรียมเอาไว้ให้เพียงพอแล้วมันมีดีมานด์นะครับหรือว่ามีรายใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะมีความเสียหายเยอะไหม
อืม
แก้ไขได้ไหม
ผมว่าแก้ไขได้ครับแต่ว่าเหมือนกับเขาก็ต้องรอที่จะไปเปิดตลาดอีกทีครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เราจะตีตลาดก็ต้องห่างออกไปด้วยถูกไหมครับเพราะว่าสมมุติถ้าเราผลิตให้เขาไม่ทันเราเก็บไว้ได้จริงครับแต่ว่ามันก็ต้องระยะมันก็แบบเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกเพราะว่าเราส่งให้เขาไม่ทันถึงเราส่งไปไปล็อตหนึ่งก่อนแต่ว่าถามว่ากำไรไหมมันก็อาจจะไม่กำไรถูกไหมครับเพราะว่าเราส่งเป็นล็อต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 ไปเพราะว่าค่าขนส่งถ้าส่งเป็นล็อตทีเดียวมันจะคุ้มกว่า
ผมพร้อมตัดสินแล้วครับ ผมขอเลือก ทางพี่สาวครับ
ท่านประธานครับแหมเป็นการพูดคุยประโยคสุดท้ายนะครับกับทางคุณเพชรแล้วก็ตัดสินไปเลือกทางพี่สาวเลยเหตุผลอะไรครับท่านประธานครับ
คือผมอยากจะฟังความเห็นของทางน้องเพชรก่อนว่าไอ้ปัญหาที่น้องเพชรพยายามที่จะ เร่งในการสร้างโรงงานขึ้นมาเนี่ยมันมีความสำคัญและเร่งด่วนหรือไม่และถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยเราพอจะรับมือได้หรือเปล่าเท่าที่ฟังความเห็นของน้องเนี่ยก็คิดว่าก็ยังคงจะพอจะมีวิธีการในการที่จะรับมือได้ผมอยากจะบอกว่าโลกเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป เรื่องของการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับคนที่ประสบความสำเร็จแบบที่จะมาเป็นตัวอย่างพวกเราได้เนี่ยโมเดลทางธุรกิจเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเราเล่น Facebook เนี่ยซึ่งเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งไม่มีคอนเทนต์เลยแต่ว่าเขาเชื่อมโยงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเอาไว้มากที่สุดในโลกเดี๋ยวนี้เราเรียกแท็กซี่เราก็จะใช้บริการบริษัทบางประเภทอย่างเช่น Grab Taxi เป็นบริษัทให้บริการแท็กซี่โดยที่เขาไม่มีแท็กซี่เลยแม้แต่คันเดียว แล้วเราจะอยู่ในโมเดลเดิม อีกเหรอครับ เราจะผลิต คางกุ้งแล้วเราจะไม่ต้องมีโรงงานใหญ่อยู่ตลอดเวลาเพื่อจะ compete กับบริษัทที่มี capacity เยอะมีเงินทุนเยอะๆแล้วเราจะจบที่ไหน ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหยุดคิด ว่าเราในฐานะที่เราเป็น เอส เอ็ม อี เรามีวิธีการอื่นอีกไหมผมคิดว่าสองคนเนี่ยมองเป้าเดียวกันก็คือเรื่องการขยายธุรกิจเพียงแต่ว่ารูปแบบมันจะเป็นรูปแบบไหนจะเร็วหรือจะช้า นะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยที่เราถกกันในตอนช่วงต้นเนี่ยก็คือเรื่องของการ Copy ผมว่าถ้ามีคน Copy เราเนี่ย หนูทั้งสองคนต้องดีใจนะ เพราะไม่มีใคร Copy ของห่วย แสดงว่าของเราเนี่ยเป็นที่สนใจ มีคนต้องการนะครับจึงมีคนลอกเลียนแบบหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ใช่กลัว ก็คือหาวิธีการป้องกันแล้วเราก็เดินหน้า ไปให้เร็วกว่านะครับเหมือนที่เมื่อสักครู่ที่ทางพี่สาวพูดการออกตัว Product Line ใหม่ๆออกมานะครับไปจับตลาดอื่นๆพวกนี้เป็นวิธีการแบบหนึ่งพวกเราเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ เราอาจจะไม่ได้มีเงินทุนเยอะดังนั้นเนี่ยการที่จะต้องลงทุนมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราขาดสภาพคล่องมันจะทำให้เราเสียเวลาไปกับเรื่องของการหาเงินมาเพื่อชำระดอกเบี้ย จริงๆแล้วเราอาจจะมีเรื่องสำคัญเรื่องอื่นที่จะต้องทำมากกว่านั้นนะครับก็อยากจะเก็บไว้ให้พิจารณา อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คุณสองคนเป็นพี่น้องกัน การทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย เราใกล้ชิดกันนะ แต่มีคำพูดหนึ่งของคนที่ทำธุรกิจครอบครัวเนี่ยเขาพูดกันอยู่เสมอก็คือ คุณยิ่งใกล้ชิดกันเนี่ยคุณยิ่งต้องระวังระมัดระวังทั้งในเรื่องการทำงาน ระมัดระวังทั้งในเรื่องของมารยาทระหว่างพี่กับน้องระหว่างเรากับคุณลุงคุณแม่ต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่มันอ่อนไหวพอมันกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยนะครับมันจะมีความรุนแรง ท่านทำธุรกิจด้วยกันนะครับก็ทำอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบอย่างเช่นแผนระยะยาวๆเนี่ยในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตเนี่ยเราจะทำในรูปแบบแบบไหนทำไว้ให้เรียบร้อยมันจะไม่กลับมาถกกันแบบนี้แล้วนะครับก็ขอยินดีกับคุณแม่ด้วยที่มีลูกเก่งทั้งสองคนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทั้งครอบครัวครับ
คุณเพชรครับ มาถึงตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่สาวของเราในฐานะที่เรา เป็นผู้คิดค้นนะฮะ
อือฮึ
คางกุ้งทอดรายแรกของเมืองไทยพูดแบบนี้ได้เลย
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับพี่สาวรวมถึงสมาชิกทุกๆคนครับที่วันนี้มาอยู่ในรายการพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็ เราต้องเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับ
เป็นความและคำพูดที่แสดงถึงความมั่นใจนะครับ
ครับ
พี่แพรครับมีอะไรอยากจะฝากน้องคนนี้รวมถึงสมาชิกทุกคนครับ
ก็เวลาเราทำอะไรอะค่ะเราก็จะส่วนใหญ่เราจะรับฟังกันทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมาปรับ ส่วนตรงจุดที่ดีที่สุดให้มันเดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ให้คำแนะนำเราอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งสองคนเลย
คุณแม่ครับคุณแม่อยากจะฝากบอกอะไรกับลูกทั้งสองคนนี้ครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นธุรกิจของเราเลยนะครับ
ห่าง ห่างๆกันไว้ไม่ต้องชิดใกล้ชิดขนาดนี้เดี๋ยวจะเจอแบบที่อาจารย์พูด
ห่างๆกันแต่ก็ต้องคอยดูธุรกิจนี้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะครับที่มีธุรกิจนะครับและเกิดความขัดแย้งอยากจะให้รายการของเรานั้นเป็นตัวกลางในการพูดคุยในการแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณมายังรายการได้นะครับและเช่นเคยครับทางรายการของเรานั้นก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ทางรายการจึงขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาให้กับทางครอบครัวพัฒนะปรัชญาพงศ์สองห้องมูลค่า ห้าหมื่นหกพัน บาทครับ ไปเที่ยวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาลุยงานกันต่อนะครับวันนี้ทางรายการ The Family Business ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกในครอบครัวพัฒนาปรัชญาพงศ์ทุกๆท่านรวมถึง commentator ทั้งสามท่านนะครับท่านประธานสูงสุดคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ กลับมาพบกับรายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ประเด็นในธุรกิจของเราวันนี้นะคะ ปัญหาของเราคือการขยายโรงงานนะคะ คือโรงงานเนี่ยมีทั้งปัญหาทางธุรกิจเอง และปัญหาธุรกิจครอบครัวนะคะ ในการขยายธุรกิจเนี่ยเราจะดูว่าเราอยากจะขยายโรงงานหรือเปล่านะคะ เราต้องศึกษาความเป็นไปได้ ทั้งในมุมมองของการตลาดและมุมมองของเรื่องของการเงิน แต่ในทางปัญหาธุรกิจในครอบครัวแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัว ในกรณีนี้นะคะ น้องอยากจะขยายโรงงานพี่เนี่ยเห็นว่ายังไม่ควร แต่พี่เองก็ให้โอกาสค่ะ ให้น้องได้เสนอความคิด น้องเองก็ต้องฟังพี่นะคะ ธุรกิจครอบครัวถึงจะดำเนินไปได้ด้วยดีฉะนั้นความสามัคคีนะคะในสมาชิกครอบครัวในการทำธุรกิจครอบครัวมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
การทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยต้องระวังทั้งในเรื่องการทำงานระมัดระวังทั้งในเรื่องของมารยาทเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่มันอ่อนไหวก็ทำอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบอย่างเช่นแผนระยะยาวๆเนี่ยจะทำในรูปแบบแบบไหนทำไว้ให้เรียบร้อยมันจะไม่กลับมาถกกันแบบนี้แล้ว
ทำตามนโยบายที่ผมกำหนด ไม่ใช่ว่าผมอะไม่เรียนรู้แต่สามารถเรียนรู้ไปพร้อมกันได้
เขาทำไม่ได้แน่นอนค่ะ คือเขาแต่งตัวหล่อจะให้มาค้าวกะลาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้